ตอนนี้เราอยู่หน้า Google นะ เข้า Roblox ทางเว็บไซต์ เรามาทดลองซื้อบัตรของขวัญเพื่อใครจะส่งให้เพื่อนๆนะ มาซื้อให้ดูวิธีซื้อก็กดซื้อปกติ เลือกเป็นแบบดิจิทัล เราเลือกขั้นต่ำ10 เหรียญ กดส่งให้เพื่อนแล้วก็ใส่ชื่อผู้รับ ชื่อไม่จำเป็นเท่าอีเมลนะ อีเมลจำเป็นกว่า มันต้องตรงเป๊ะๆ นี้เราใส่ชื่อผู้รับแล้วเราก็ใส่ชื่อเราไปด้วย อันนี้เติมให้ลูกสาวนะ ปกติจะกดเติมธรรมดา เราก็เลยไม่สังเกตว่าน่าจะเปลี่ยนสกุลเงิน ถ้าเปลี่ยนสกุลเงินก็อาจจะเติมได้ขั้นต่ำกว่านี้นะ อันนี้เราก็เขียน test test เป็นการ test แล้วก็กดเพิ่มในรถเข็นรอระบบคำนวณสักครู่ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วเขาจะให้ใส่อีเมลของผู้รับนะ ย้ำว่าอีเมลของผู้รับ แล้วก็ให้ตรงด้วยนะ ขอให้ทุกคนลอง test อีเมลที่จะส่งให้กันและกันก่อน เพราะว่าถ้าส่งผิดแล้วอาจจะกู้ไม่ค่อยได้ เราไม่รู้วิธีกู้เมื่อเสร็จแล้วเราเลือกวันนี้นะ ส่งให้เลย อันนี้กดการชำระเงินสำหรับคนที่ไม่มีบัตรหรือไม่มี PayPal นะ ก็เลือกเป็นแบบ truemoney ก็ได้ ก็คือเพิ่มเป็นบัตรเครดิต อย่างเราปกติเราเติมผ่าน truemoney ก็ใช้เป็นใส่เลขหน้าบัตรเหมือนเลขบัตรเครดิตเอานะ ดูเลขบัตรใน truemoney ยังไง กดไปที่แอป พิมพ์คำว่าบัตร Mastercard นะ หรือ Mastercard ก็ได้ กดเข้ามาก็จะเห็นหน้าเหมือนหน้าบัตรเครดิตนะ กดดูเลขบัตร แอปที่อัดหน้าจอไม่สามารถให้ดูบัตรได้นะ เราสร้างบัตรตัวอย่างให้ดูใช้งานไม่ได้จริงนะ อันนี้สร้างเฉยๆ วิธีใส่ก็เหมือนกันใส่ชื่อ ใส่เลขที่บัตรตัวอย่างเหมือนนั้นเลยนะ แล้วก็เลขวันหมดอายุของบัตร เมื่อใส่เสร็จแล้ว เขาก็จะให้ใส่เลข3ตัวด้วย แต่เมื่อกี้เรายังไม่ได้ใส่เลข3ตัวนะ เลข3ตัวก็อยู่ตรงนี้ C C V C V V C V C <laughs> โอเค เราใส่อีกรอบใส่ชื่อ เมืองก็เลือกเมืองที่เราอยู่ ปกติมันจะขึ้นให้อัตโนมัติเมื่อ เพราะว่าเราต้องลงทะเบียนบัตร truemoney อยู่แล้วอ่ะ มันก็ขึ้นอัตโนมัตินะ นี่เราก็เบลอไว้หน่อยอ่ะ อย่าลืมดูเงินในบัญชีด้วยนะ เดี๋ยวมันหักไม่ได้ มันก็ต้องมานั่ง ลงใหม่ เมื่อยืนยันเสร็จแล้วเราก็ มันจะมีให้ยืนยันอีกรอบหนึ่ง ตรวจดูก็จะมี อันตัวมนุษย์ต่างดาวมันบอกว่าเป็นของแถมนะ อันนี้คืออีเมลของผู้ส่งนะ อันนี้คือผู้ส่งก็จะได้มา2ฉบับนะ ฉบับแรกก็จะเป็นหมายเลขคำสั่งซื้อนะ อีกฉบับหนึ่งก็จะเป็นจดหมายที่ยืนยันการสั่งซื้อ แต่จริงๆเราไม่ได้กดยืนยัน แต่มันก็ยืนยันไปแล้วแหละ มาที่อีเมลของลูกสาวนะ ก็คืออีเมลผู้รับ กดฉบับแรกก็จะมีให้ view gift card กดตรง view gift card นะ มันก็จะลิงก์มา หน้าบัตร เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าบัตร2ใบ ใบหนึ่งเป็นใบโปรโมชั่นก็คือเป็นของแถมนั่นแหละ มันจะเป็นแบบสุ่มนะ บางครั้งอาจจะไม่ได้เอเลี่ยน แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นบัตร ที่เราซื้อ10ดอลลาร์ ถ้ากดหน้าบัตรมันไม่ถูกนะ ต้องกดดูการ์ด เมื่อดูการ์ดก็จะเห็นโค้ดใช่ไหม กด Copy Code แล้วก็ให้เพื่อนเข้า Roblox ทาง Google หรือทางไหนก็ได้ กดตรงบัตรของขวัญ แล้วก็กดใช้แลกใช้นะ แลกใช้บัตร กดวางรหัส แล้วก็แลกใช้เลย อันนี้เป็น Roblox ของลูกสาวนะ กดยืนยัน สิ่งที่ได้ก็เป็นตัวกอริลลาหรือเปล่า นี่หน้าตาตัวของแถม กดดู ก็จะเป็นมันจะกด มันจะ อยู่ตรงคอนะ มันจะไม่เป็น Roblox เลยนะ มันไม่ได้เป็น Robux เลยนะ เราต้องกดแลกอีกที มันจะเป็นแค่ยอดเงินที่เข้าเฉยๆ นี่ ก็ยอด ถ้าเกิด300กว่าก็ ซื้อได้มากกว่าประมาณ700 Robux ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า